ที่บอกว่าทางท่านอ้นนะคะ ทางคุณอ้นเนี่ยแหละไปเข้าครัวไปทำอาหารกับเชฟดัง พร้อมรับชมนะคะ การแสดงหุ่นละครเล็กด้วย ก็จะเป็นข่าวของทางไทยรัฐนะคะ ได้ลงเอาไว้เนาะ เขาบอกว่าท่านอ้นนะคะ วัชเรศรวิวัชรวงศ์นะคะ เข้าครัวทำอาหารกับเชฟร้านดัง พร้อมกับถ่ายภาพที่ระลึกกับสมคิด จาตุศรีพิทักษ์อ่า คุณดู จะบอกว่าไม่ได้ข้องเกี่ยวกับการเมืองใช่ไหมเอ่ย มันดูแปลกๆนะ อืม เขาบอกว่า จากกรณีที่คุณอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์โอรสใน คนที่สองของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เดินทางกลับมาในประเทศไทยเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีในเย็นวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมา แล้วก็มีกำหนดอยู่ไทยเนี่ยประมาณหนึ่งสัปดาห์ได้สร้างความปลาบปลื้มแล้วก็ตื่นเต้นให้กับคนไทยที่ทราบข่าวเป็นอย่างมากเลย แล้วล่าสุดนะคะผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานว่าเมื่อค่ำวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมา คุณอ้นได้ไปรับประทานอาหารนะคะ ที่ร้านหนึ่งซอยร่วมฤดีนะคะ ถนนวิทยุ พร้อมกับเข้าครัวทำอาหารกับเชฟ วิชิตนะคะ มูกุระ เป็นเชฟบริการของทางร้าน ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยขณะที่นั่งรับประทานอาหาร ทางร้านเนี่ยได้มีการแสดงโชว์หุ่นละครเล็กให้รับชมอีกด้วย เขาบอกในโอกาสเดียวกันนายสมคิดนะคะ จาตุศรีพิทักษ์ อดีตรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะก็ได้ไป รับประทานอาหารที่ร้านดังกล่าวด้วย โอ้โห นี่จะบอกว่าเป็นการบังเอิญไหม บังเอิญมากนะคะ บังเอิญเป๊ะๆเลย ก็เลยได้มีโอกาสไปเข้าพบกับท่านอ้น แล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกด้วย ก็มิถามนิดนึง อย่างเงี้ยมัน มันบังเอิญไหมล่ะ คุณคิดดู ไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยไปพบปะคนที่เกี่ยวข้องในวงการบันเทิงหมดเลยอะนะ วงการบันเทิงจริงๆ วงการบันเทิงจริงๆ คุณปราโมทนาคอนทัพอย่างเงี้ย ก็วงการบันเทิง <laughs> แล้วก็อะไรนะ คุณสมคิดนะคะ จาตุศรีพิทักษ์ เออ ก็วงการบันเทิง ก็อยากให้ทุกคนลองพิจารณาดูนะคะ ว่าคุณคิดว่ามันเป็นการพบปะโดยบังเอิญนะคะ หรือว่าไม่จริง เป็นการเจอกันโดยชนิดที่เรียกว่าน่าจะ มีการ วางหมากเอาไว้แล้วแบบนี้แหละ อืม แล้วก็ต่อมานะคะ ก็มีการไป พี อาร์ นะคะ กับพวกเด็กกำพร้า นะคะ แล้วก็ไปเข้าหาทางธรรมด้วย ก็คือไปที่วัดยานาวา ลงจากรถปุ๊บนะคะ ก็มือไม้อ่อนเลย รีบเข้าไปไหว้พระ แล้วก็คนที่มาต้อนรับอย่างสวยงามนะคะ ก็มีการนั่งเก้าอี้เสมอกับทุกคนเลย ประหนึ่งว่าแบบติดดินน่ะ สุดท้ายนะคะ มีการปิด ปิดท้ายด้วยการให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะ แบบชนิดที่เรียกว่า plus plus นะคะ ก็คือทุกอย่างเนี่ยดูสวยหรูดูเป็นบวกมากที่สุดเลย มีให้สัมภาษณ์ทั้งสื่อนอก ประเทศแล้วก็ในประเทศด้วย มีการแจกอาหารอะไรด้วยนะคะ แล้วคนเขาก็แซวเนอะบอกว่าแบบนี้มงสิบเอ็ดลงอย่างแน่นอน บางคนนะคะบอกว่าชื่นชมทีม พี อาร์ มากเลย เก่งมากเลย จัดชุดได้ดี ถ่ายภาพได้ดี ลำดับงานได้ดี วางงานทุกอย่างเป๊ะมาก เป็นขั้นเป็นตอน เปรียบเทียบกับอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนู้นเนี่ยใช้เงินเยอะ ทีมงานมืออาชีพมากกว่า แต่สุดท้ายแล้วก็ออกมาแย่กว่า อันนี้คืออะไรไหมคะ คือการที่ประชาชนมองไงว่าฝั่งฝั่งทีปังกรกับฝั่งเนี้ย คือมันเห็นชัดมากเลยว่าคุณอ้นนี่มาแรงจริงๆอ่ะ แล้วก็แบบว่าแซงทางโค้งมาเลย อันนี้คือความคิดเห็นของประชาชนนะ ก็ลองพิจารณาดูกันละกันนะคะว่าจริงหรือเปล่านะ บางคนก็บอกว่าผมคิดว่าอำมาตย์สายพลเรือนเนี่ยเขาจัดการให้แน่นอน ก็เหมือนที่เราได้พูดไงว่าทาง ประธานองคมนตรีนะคะ เขาเขาเขามีการเชื่อมโยงมา เราถึงได้พูดไงว่ามี่ไม่เชื่อว่ามาคราวนี้คือมาด้วยตัวเองแล้วไม่ได้มีการวางแผนไม่ใช่ วางแผนในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าวางแผนกับทางวังนะ คือเรามองว่าต้องเป็นพวกองคมนตรีหรืออะไรเงี้ยที่มีการวางหมากว่า ต้องไปปฏิบัติภารกิจที่ไหน เพราะฉะนั้นมันถึงได้แน่นเอียดขนาดนี้ไงว่าเข้าตรงนั้นออกตรงนี้เสียบตรงนั้นคือเรียกว่าไม่ได้ว่างเลย เรียกว่าใช้ระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์เนี่ยให้มันครบ พร้อมในการที่จะไปพบใครไปสร้างภาพที่ไหนอะไรก็ตาม นะคะ แล้วก็บางคนเขาก็แซวบอกเนี่ยนะที่บอกว่าไม่ยุ่งการเมืองโอ้มันชัดเจนเลยนะคะนี้เราก็นำมาฝากกันนะว่านี่แหละก็คืออ่าสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะก็มีการนำเสนอเนาะเขาบอกว่าไปดูการเคลื่อนไหวของคุณทีปังกรเขาบอกว่าลองเทียบให้ดู อาหารนะคะอาหารของไพร่กับอาหารของเจ้าในขบวนเดียวกันก็มีการนำเสนอนะคะถ้าถ้าทุกคนได้เห็นจากภาพเนาะก็เป็นภาพที่คุณทีปังกรเนี่ยแหละก็ไปปฏิบัติภารกิจ แล้วก็มีการแจกอาหาร ก็คืออาหารในขบวนนั้นน่ะก็จะเป็นอาหารในกล่อง นะคะแล้วก็จะมีอะไรนะมีถาดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วก็มีเป็นเหมือน เหมือนเป็นเป็นพายไหม เป็นพายสองชนิดเนี่ยแหละแล้วก็มีข้าวที่แจกก็คือน่าจะเป็นแกงอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีไข่ต้มมีข้าวเปล่า นะคะก็เนี่ยแหละคือสิ่งที่แจกแต่ว่าองค์ทีปังกรนี่เสวยอะไรเอ่ยนะคะ เป็นปลา เดี๋ยวมี่ขอขยายก่อนเนาะ เขาบอกว่าเป็นเมนูจัดพิเศษครับ หลักๆก็จะมีแก้มปลาบุรินะคะ แล้วก็มีเนื้อวากิว แล้วก็มียากิโซบะนะคะสำหรับทาง องค์ทีปังกร ก็เนี่ยแหละคนเขาก็เลยแซวนะคะ บอกว่า เนี่ยแหละดูความแตกต่างระหว่างไพร่นะคะกับเจ้า อืม แล้วก็บอกว่าไพร่ก็แกรกแบบไพร่ไปนะ เจ้าก็ต้องเสวยแบบเจ้า สั่งสเต็กเนื้อวากิวนะคะ แล้วก็ แก้ม เป็นแก้มนะ แก้มปลา เออ แก้มปลาบุรินะคะ ตามไปเสิร์ฟถึงที่เลยในขณะที่ว่าไพร่เนี่ยก็ไปนั่งรับแจก กล่องขนมปังที่อบแล้วไม่สุกด้วยนะ เขาบอกว่าส่วนคนรับใช้เนี่ยก็นั่งกระเทาะ เปลือกไข่ต้มแดกกันอยู่นะ บอกว่าเกิดมาเป็นไพร่ก็ต้องรู้จักเจียม body นะจ๊ะ จะมารับประทานเนื้อวากิว จะมากินแก้มปลาบุริไม่ได้นะ เพราะของพวกนี้มีราคาแพง อืม เขาก็เลยนำมาเสนอเนาะว่า เห็นไหมคะว่ามันมันน่าจะเป็นความแตกต่างของฝ่าย พี อาร์ เนาะของทาง เนื้อแท้ของทาง สำนักพระราชวังอ่ะกับกับเขาเรียกอะไรนะอำมาตย์สายวัง ก็คือฝ่ายของทางคุณ คุณอ้น ก็ก็น่าจะเขาเรียกว่าอะไรนะ ทันสมัยสักนิดหนึ่ง นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอันนี้นิดนึงเนาะเขาบอกว่า สำหรับนะคะ ใครอาจจะสงสัยเนาะในเรื่องของรัชกาลที่สิบเอ็ด มีใครจะเข้าวิน มีใครจะเข้า เข้าวินแบบมาอย่างแบบมืดๆเลยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฟ้าหญิงสิริวัณณวรี องค์พา หรือว่าทางองค์ทีปังกร หรือว่าทางคุณอ้น ซึ่งก่อนหน้านี้เราพูดไปแล้วเนอะว่าทางอาจารย์สมศักดิ์ได้เป็นคนพูดเองว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าลำดับแล้วเนี่ยก็คือคุณอ้นเนี่ยมีสิทธิ์อยู่ไม่น้อยเลย เพราะฉะนั้นไม่แปลกนะที่เขาจะกลับมาทวงบัลลังก์ แล้วก็บอกว่าสามตัวเก่งนะคะ เรามาดูว่าสามตัวเก่งแคนดิเดตของทางการสืบ สันตติวงศ์นะคะ ที่จะขึ้นมาเป็นรัชกาลที่สิบเอ็ด เขาบอกอันดับหนึ่งเลยนะคะ ก็ปฏิเสธไม่ได้เนอะคงจะเป็นเจ้าฟ้าทีปังกร ที่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะคะ ว่าเขามีการวางหมากไว้เห็นไหมคะว่าเข็มกลัดพวกบรรดานายทหารอะไรทั้งหลายแหละก็จะสังกัดในกลุ่มของเจ้าฟ้าทีปังกรเนี่ยแหละ แล้วก็บอกว่าเอ่ออันนี้ก็เป็นในลำดับ เขาเรียกอะไรนะ เป็นลำดับโปรเจียม นะ เป็นลำดับโปรเจียมน่าจะประมาณลำดับที่ถือว่าต้นๆพอสมควรนะคะ คือลำดับที่สิบ ส่วนในรัชทายาทเนี่ยเราก็มองว่าเออเขาน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของตอนนี้เลยทีเดียว ส่วนคนที่เป็น คู่แข่งนะคะตามตามมาก็คือตอนนี้มันก็มีการเต้าข่าวนะว่าเอ๊ะทางสายยุคนเนี่ยน่าจะมีส่วนหรือเปล่าก็คือหม่อมเจ้านะคะณวพันธ์ยุคนซึ่งถือได้ว่าเป็น เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นคนชนชั้นสูงแล้วก็น่าจะเป็น เครือญาติของทางรัชกาลที่สิบเนี่ยแหละก็คือทางกษัตริย์วชิราลงกรณ์ นะคะเดี๋ยวเราไปดูประวัติกันสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ สักครู่ค่ะเดี๋ยวมี่ขอดูก่อน อ่าเรามาดูนี้ มาดูข่าวนะคะคู่แข่งคนที่สอง ก็คือถามว่า อ่าเป็นคนดังไหมก็คนดังในระดับหนึ่งนะเพราะว่าที่ผ่านมานะคะเราเก็บข่าวมาฝาก อ่าในวันที่ห้าพฤศจิกายนนะคะปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามมีข่าวนะคะบอกว่าพระบรมราชโองการอ่ะขออภัยพระบรมราชโองการนะคะได้โปรดเกล้าพระราชทานยศกรณีพิเศษร้อยเอกหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคนให้กลายเป็นพันโท เขาบอกว่า ในวันที่ห้านะคะก็มีการประกาศราชกิจจานุเบกษานะคะห้าพฤศจิกายนพระราชทานยศทหารเป็นกรณีพิเศษเลย แล้วก็บอกว่าถือว่าเป็นกรณีพิเศษนะโดยการอาศัยอำนาจตามความในมาตราสิบห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ในปีหกสิบประกอบไปด้วยมาตราสี่มาตราเก้าแห่งพระราชบัญญัตินะคะในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบมาตราสิบมาตราสิบสามมาตราสิบห้า แห่งพระ ราช กฤษฎีกานะคะในปีหกสิบโอ้โหยาวเหยียดเลย แล้วก็มาตราหกแห่งพระราชบัญญัติยศทหาร ในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศทหารเป็นกรณีพิเศษให้กับร้อยเอกหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคน เป็นพันโท นะคะประกาศเมื่อวันที่ ห้าพฤศจิกายนนะคะให้มีผลตั้งแต่วันที่สี่พฤศจิกายนในปีหกสามซึ่งถือว่าเป็นปีที่ห้าของการขึ้นครองของรัชกาลที่สิบนะคนนี้ก็เป็นแคนดิเดตอีกหนึ่งคนเหมือนกันนะที่ เขามีการ วิพากษ์วิจารณ์ก็คือผู้ชายคนนี้แหละนะคะที่ที่ผม ที่ผมไม่มีและเป็นเป็นคนที่ใส่ชุดข้าราชการชุดขาว ก็อยากให้ทุกคนได้ทราบอีกคนนึงนะคะว่าคนนี้แหละเป็นตัวเต็ง นะคะในลำดับที่สอง นะคะแล้วก็ต่อมานะคะก็คือคนที่สามก็คือทางคุณอ้นวัชเรศรเนี่ยแหละ ซึ่งก็น่าจะเป็น ลำดับโปรเจียมท้ายๆเลยอ่ะเพราะว่าถูกเนรเทศออกไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะมาแรงเพราะฉะนั้นนะคะเราก็นำมาเสนอให้ทุกคนดูนะคะว่าคุณคิดว่าใคร น่าจะมีส่วนที่จะได้ขึ้นครองมากที่สุดนะประมาณนี้ ต่อมานะคะมีการเผยแพร่ถึง ของข้อมูลนะคะของคุณอ้นเนาะในการพูด สปีชนะคะน่าจะเป็นที่อเมริกาหรือเปล่านะเป็นงานของทางสลิ่มอเมริกานี่แหละเขาก็ได้พูดออกมา ผ่าน ผ่านไมค์เลยนะบอกว่าผมเนี่ยมีพี่หนึ่งคนมีพี่ชายหนึ่งคนมีน้องสาวสองคนมีพี่สาวอีกหนึ่งคน น้องสาวอีกหนึ่งคนถึงแม้ว่าจะไม่อยู่ด้วยกันทุกคนแต่เราก็รักด้วยความ เหมือนกับแบบ แบบจริงใจอะรักกันด้วยใจอะไรประมาณนี้ก็คือ อ่าบางคนอาจจะงงๆนะแต่อย่าลืมนะคะว่าเขาเนี่ยรวมไปถึงองค์พาด้วยองค์พาก็ถือว่าเป็นพี่สาวถึงแม้ว่าจะคนละท้องแม่ก็ตาม ก็คือนับรวมทั้งหมดเนี่ยแหละ นะก็ดูแล้วกันว่าเห็นไหมคะว่าตลอดเวลาเนี่ยเขาจะพยายาม เชื่อมโยงกับทางราชวงศ์จักรีตลอดเพราะฉะนั้นจะบอกว่าจะไม่ได้หวังอะไรต่อ ทางราชวงศ์มันก็ไม่น่าจะใช่ นะคะแล้วก็จากในรูปนะคะมันมีคนตั้งข้อสังเกตด้วยซ้ำว่า ท่านชายอ้นนะคะวัชเรศรเนี่ยทรงแต่งตั้งนาวาอากาศเอกพิเศษ คัมภีร์คัมภีระ ยานนนท์เป็นองค์แทนประธานในพิธีตั้งองค์กฐิน ก็บอกว่าเอ๊ะมันก็งงดีนะในเมื่อคุณยังไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์อะไรเลยคุณเป็น คุณเป็นคนธรรมดาแต่ทำไมมันมันมันสามารถมีการแต่งตั้ง คนไปปฏิบัติหน้าที่แทนอะไรได้แบบเนี้ยมันมันมันก็ดูประหลาดประหลาดอยู่นะอันนี้มี่ก็เห็นด้วยนะเพราะว่าเราก็ได้พูดไปแล้วไงว่า มันเป็นเพียงแค่วาทกรรมให้ตัวเองดูดีอะ ว่าตัวเองนั้นประกาศว่าตัวเองนั้นเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเป็นสามัญชนเป็นคนธรรมดาอย่าได้ทำว่าเรานั้นเป็นเจ้าอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆไม่ใช่เพราะว่ามันมีข่าวปูดออกมานะคะว่าทางคุณอ้นเนี่ยเขาไปแต่งตั้ง คุณคัมภีร์นะคะคัมภีระ ยานนนท์นะคะถ้าอ่านออกเสียงผิดขออภัยเนอะเพราะว่า โอ้โหชื่อนามสกุลแปลกมากนามสกุลนะคะแปลกมากอืม แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวนิดนึงเขาบอกว่าเปิดประวัตินะคะคุณคัมภีร์คุณคัมภีร์คือใครเอ่ย เราย้อนไปดูกันนิดนึง เขาบอกคุณคัมภีร์นะคะหรือว่านาวาอากาศเอกหรือเปล่า นะคะพิเศษคัมภีร์เกิดเมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบสี่เป็นบุตรของ คุณธีรศิลป์ แล้วก็คุณสุธีรา นามสกุลเดิมคือธรรมิธรรมพิทักษ์ เป็นผู้สืบสายสกุลณราชสีมา มีพี่น้องรวมสามคนเป็นบุตรชายคนโต นะเราก็อาจจะไม่ได้ไปอ่านข้อความทั้งหมดหรอกแต่คุณรู้ไหมคะว่า เขาก็มีความเชื่อมโยงแบบเป็นบุคคลชั้นสูงเหมือนกันน่ะแล้วก็สำเร็จการศึกษา วิชาการบินจากโรงเรียนการบินแล้วก็จบหลักสูตรการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อืม นะเราก็งงๆอยู่เหมือนกันว่าเออแล้วเขามาเข้าร่วม กับ ทางท่านอ้นได้ยังไงกับคุณอ้นได้ยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูข่าวกันนิดนึงเนาะ ยังไม่ได้เห็นความ เอ่อเชื่อมโยงเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวมี่จะดูอันนี้นิดนึง เดี๋ยวจะดูความเชื่อมโยงไปที่คุณอ้นนะคะสักครู่ค่ะ อ่าเรามาดูวันนี้ อันนี้เป็นข่าวนะคะต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวเก่า เป็นข่าวในปีพอ่ะปีคศนะคะสองพันยี่สิบ เขาบอกว่าท่านชายวัชเรศรวิวัชรวงศ์ทรงแต่งตั้งนาวาอากาศเอกพิเศษคัมภีร์เป็นองค์แทนประธานในพิธีตั้งองค์กฐิน ก็นี่แหละชัดเจนเลย แล้วจะบอกว่าเป็นบุคคลธรรมดามันก็ไม่ใช่ไง ในเนื้อข่าวเนี่ยเขามีภาพ มาด้วยนะคะก็คือในวันที่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อืมที่ไหนเอ่ย นะคะบอกว่าท่านชายวัชเรศรเป็นประธานของกลุ่มคนไทยรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ไทยอเมริกาทรงแต่งตั้งให้นาวาอากาศเอกพิเศษคัมภีร์ เป็นประธานคณะปวงชนชาวไทยเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นองค์แทนประธานในพิธีตั้งองค์กฐิน ที่สำนักปฏิบัติธรรมพุทธพัฒนาจังหวัดสระแก้ว อย่าลืมนะคะว่าตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามแล้วนะ เขาบอกว่ามีการจัดงานน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณถวายเป็นพระราชกุศลนะในวันคล้ายวันสวรรคตครบรอบสี่ปีทางกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยแหละ ที่จังหวัดสระแก้วนะคะโดยได้รับความเมตตาอย่างสูงจากท่านชายวัชเรศรเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าคุณไม่ได้ข้องเกี่ยวกับการเมืองหรือว่าข้องเกี่ยวกับสถาบันมันก็ไม่น่าจะใช่อะเนาะ ก็นี่เห็นไหมคะว่าเป็นข่าวที่เราไปเจอนะคะว่าในปีหกสาม เขาก็เข้ามาเจ้ากี้เจ้าการนะด้วยการไปแต่งตั้งให้ผู้ชายคนนี้คุณคัมภีร์คนนี้ไปปฏิบัติ นะคะ แล้วก็อาจจะมอบเป็นพระราชกุศลไปถึงทาง ทางปู่อะทางกษัตริย์ภูมิพล อืม แล้วก็บอกว่าการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ก็คือ สานประโยชน์นะคะ ขอความร่วมมือภาคส่วนอะไรต่างๆ แล้วก็เดิมดำเนิน ดำเนินตามรอยพ่อนะคะ ก็คือส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเห็นไหมเอาอีกแล้ว สองนะคะ ร่วมกันจัดกิจกรรมการกุศลเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อชาติศาสน์กษัตริย์ สามนะคะ เพื่อให้การบริหารกองทุนหมู่บ้านชุมชนศีลห้า นะคะ แล้วก็เช่นเคยค่ะ ตามรอยพ่อก็คือปรัช ปรัชญานะคะ เศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นกองทุนที่ท่านชายอ้นเนี่ย ได้มีพระเมตตา ได้ประทานปัจจัยเป็นทุนเริ่มต้นในการจัดตั้งกองทุนดังกล่าวเพื่อแสดงพระประสงค์ในการสืบสานต่อยอดเจตนารมณ์ของรัชกาลที่เก้าก็คือสมเด็จปู่ โดยองค์ประธานศาล อ่ะขออภัยนะ โดยองค์ประสานศาสตร์ แห่งมหาธรรมราชา โอ้โห มีการกล่าวอ้างไปถึงองค์แปดอะไรด้วยนะ องค์แปด อืม เราก็ขอ เขาเรียกว่าอะไรกล่าวสั้นๆก็แล้วกัน เห็นไหมคะว่าเราจะบอกไงว่าเขาเนี่ย มีบทบาทมานานแล้ว อันนี้คือเป็นข่าวในปีหกสาม ที่เข้ามาเจ้ากี้เจ้าการ ถึงการสั่งให้ ไปจัดการ อืม แล้วถ้าเราตามไปดู อืม ถ้าเราตามไปดูข่าวอันนี้นิดนึง มี่ไปเจอข่าวอันนี้ ข่าวของ บี บี ซี ไทยนะคะ บอกว่าถุงมือการแพทย์บริษัทเมือง เศรษฐกิจพอเพียงเจ้าของแบรนด์นะคะ SkyMed ระบุถูกแอบอ้าง ชื่อส่งออกถุงมือยางใช้แล้ว อาจหลายๆคนคงจะจำได้เนาะเมื่อหลายปีก่อนที่มี การทุจริตนะคะ หรือว่าการนำถุงมือการแพทย์อะเนาะที่ที่รีไซเคิลอะไรก็แล้วแต่ที่เหมือนกับเอามาใช้อีกในช่วงของโรคระบาดตอนนั้นแล้วมันมีการปูดข่าวออกมา เนี่ยมีชื่อของผู้ชายคนนี้เข้าไปพัวพัน เขาบอกว่านาวา เนี่ยแหละพิเศษ คัมภีร์นะคะ เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ซี อี โอ บริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงจำกัด ซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ภายใต้ เครื่องหมายการค้า SkyMed นะคะ เอ่อ ไม่ได้รู้สึกตกใจหรือว่าแปลกใจที่ถุงมือยางทางการแพทย์ยี่ห้อนี้เนี่ยแหละไปปรากฏในรายงานข่าวสืบสวนสอบสวนของ ซี เอ็น เอ็น ในการเปิดโปงขบวนการส่งออกถุงมือยางใช้แล้วจากประเทศไทยไปสหรัฐ นะเออมันไปโผล่ได้ยังไง แล้วเขาบอกว่า เอ่อเนี่ยแหละคุณคัมภีร์เนี่ยบอกกับสื่อ บี บี ซี ไทยว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ถุงมือยางยี่ห้อของผมเนี่ยตกเป็นข่าวเกี่ยวกับสินค้าไม่ได้มาตรฐาน แล้วก็ยืนยันเลยว่าสินค้าของบริษัทไม่เคยเกี่ยวข้องกับการส่งออกถุงมือยางใช้แล้ว หรือว่าถุงมือที่ไม่ได้ ไม่ได้มาตรฐานก็คือคล้ายๆว่า ถูกแอบอ้างว่างั้นเถอะ นะคะ อันนี้ก็พอดีไปเจอข่าวเก่าเนาะเราก็เลยนำมา รายงานให้ทุกคนได้ฟังเห็นไหมคะ รู้สึกมัน รู้สึกมันพัวพันผิดปกตินะ เออ มันอะไร แล้วมันไปข้องเกี่ยวอะไรกับพวก เศรษฐกิจพอเพียงอะไรอย่างเงี้ย คือ <laughs> จะมาบอกว่าท่านเนี่ยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองมันก็คงจะไม่ใช่หรอกมันชัดๆอ่ะ อืม อันนี้ก็เห็นน่าจะเห็นชัดเนาะเราก็เลยนำข่าวให้ทุกคนได้ ลอง พิจารณาดูนะคะในเรื่องของการเปรียบเทียบกับองค์ทีปังกร เปรียบเทียบกับคุณนวพันธ์ยุคนหรือเปล่า เพราะตอนนี้บางคนเขาก็ถามนะว่า เออทำไมได้ข่าวว่าสรุปแล้วเนี่ยมันจะไปขึ้นที่สายไหนขึ้น หวยจะไปออกทาง ทางทางยุคนได้ไหมอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้วันนี้นะคะ เราก็เลยนำมาเปรียบให้เปรียบเทียบให้ทุกคนได้เห็นเลยนะในเรื่องของ องค์ทีปังกรนะคะแล้วก็คุณอ้น แล้วก็คุณนวพันธ์ยุคน